ยากหน่อยแต่ก็ไม่แน่โรนัลโดยืนยันมีโอกาสเล่นคู่เมสซี่คริสเตียโนโรนัลโดครับออกมาให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าโอกาสเป็นเพื่อนร่วมทีมลิโอเนลเมสซี่เนี่ยมันยากมากแต่ก็มีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะครับซึ่งโรนัลโดเนี่ยขับเคี่ยวกันมาตั้งแต่สมัยเป็นดาวรุ่งจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยคนหนึ่ง40 คนหนึ่ง37นะฮะแล้วก็เบียดกันมาสร้างยุคของตัวเองยุคโดยุคเมสซี่สลับกันคว้าบอลลงดอต่อเนื่องกันมาแทบจะ10 กว่าปีเนี่ยนะครับซึ่งหลังจากที่โรนัลโดกำลังจะหมดสัญญากับอัลนาเซอร์นะครับเขาให้สัมภาษณ์ในช่วงที่มาเก็บตัวกับทีมชาติโปรตุเกสเล่นฟีฟ่าเดย์อยู่เนี่ยนะครับสื่อถามว่าคุณหมดสัญญาแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะไปเล่นที่เมเจอร์ลีกเล่นกับเมสซี่กับอินเตอร์ไมอามี่หรือไม่โรนัลโดบอกว่าแน่นอนผมชอบเมสซี่มากความจริงคือเราเนี่ยเป็นคู่แข่งกันมาหลายปีเลยเราอยู่เวทีเดียวกันมา15 ปีผมจำได้ว่าผมเนี่ยเคยเป็นล่ามให้เมสซี่ในงานพิธีการด้วยเพราะตอนนั้นเนี่ยเมสซี่พูดอังกฤษไม่ได้โรนัลโดบอกว่าเราสองคนทำงานหนักกันมาตลอดแล้วก็ก้มหน้าก้มตาสร้างยุคสมัยของตัวเองกันมาโดยตลอดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นทีมเดียวกันเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยากมากแต่ในโลกฟุตบอลเนี่ยไม่มีทางรู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสมีไหมโรนัลโดบอกว่ามีแน่แต่ถามว่ายากไหมก็ยากแน่นอนนะครับซึ่งถ้าถามว่าโอกาสที่โรนัลโดจะไปเล่นกับเมสซี่เนี่ยนะฮะต้องบอกว่าถ้าไม่นับแมตช์การกุศลแมตช์เฉพาะกิจเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสก็คือโรนัลโดยอมย้ายออกจากซาอุแล้วไปอยู่ในเมเจอร์ลีกทีมเดียวกับเมสซี่ก็คืออินเตอร์ไมอามี่ถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมก็ต้องบอกว่าไม่แน่ครับเพราะว่าอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยก็ชอบซื้อนักเตะระดับดีกรีซูเปอร์สตาร์อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยถ้าโควต้าต่างชาติมันยังเหลือมันยังขยับขยายได้แล้วโรนัลโดพร้อมจะลดค่าเหนื่อยลงมาหน่อยแล้วถ้าอินเตอร์ไมอามี่อยากได้จริงๆเนี่ยโอกาสที่จะได้เห็น2เทพแห่งยุคนะฮะเล่นทีมเดียวกันประสานงานกันคนนึงจ่ายคนนึงยิงก็มีความเป็นไปได้แล้วเชื่อว่าถ้าอินเตอร์ไมอามี่ได้โรนัลโดไปจริงๆเนี่ยเกมรุกจะโหดกว่าเดิมแน่นอนเพราะว่ามีทั้งเมสซี่และโรนัลโดอยู่ทีมเดียวกันนะครับแฟนๆ2คนนี้เนี่ยตามเชียร์กันมาตั้งแต่ยุคไหนคอมเมนต์มาคุยกันได้และคิดว่าถ้าทั้งคู่เล่นร่วมกันจริงๆเนี่ยฝันของแฟนบอลทั่วโลกมันจะเป็นจริงหรือเปล่านะหรือว่าแฟนคลับทั้งคู่เนี่ยจะมาตีกันอีกก็ลองคอมเมนต์วิเคราะห์กันมาได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ